ได้ร่างเองนะหมวกเองน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ หูสีอะไรครับ
ส้มส้ม
ชมพู
เดี๋ยวเราบีบส้มเตรียมไว้ก่อน เราเราบีบส้มเตรียมไว้ก่อน นะเราบีบส้มเตรียมไว้นะครับ
นั่งแล้วมันมองยาก มันโดนบัง
เราเริ่มจากสีแดงนะครับ อันนี้เป็นแดง alizarin crimson นะ
ไม่ใช่นั่งแล้วเรายิ้ม
ช่องหูผมเดาว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้
ไม่ดูก่อน
อาจารย์ไม่ได้ลงน้ำใช่ไหม
อ่าอันนี้ไม่ได้ลงนะ อันนี้น่าจะเป็นเป็นช่องหูตรงนี้
อืม
นะครับ จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะใช้ น้ำลูบด้านบนนะเนี่ยนะจากข้างบนลงมานะ
อืม
ลูบมาชนกับสีแดงที่เราลงไว้ อาจารย์จะเว้นวรรคขนบางบางเส้น เพิ่มแดงอีกหน่อย นะจากนั้นค่อยเอาส้มไปใส่นะครับส้ม คือคือความที่พื้นมันเป็นน้ำเนี่ยมันทำให้สองสีเนี่ยมันเชื่อมหากัน เราอาจจะหาสีตรงกลางอีกนะเพิ่มสีตรงกลางได้นิดหนึ่งก็คือเอาส้มตัวนี้นะ เอามาผสมกับแดงนะ อันนี้คือสีตรงกลางระหว่างแดงกับส้ม นะวิธีนี้จะทำให้เรามีเวลาในการที่จะแบบเขียนให้เหมือนแบบ นะเพราะว่าเราได้รองพื้นด้วยน้ำไว้นะครับ อ่ะรอบที่หนึ่งนักเรียนไปทำแค่นี้ก่อน